คุณเคยเห็นแบงค์20เรืออนันตนาคราชไหมครับ แล้วคุณรู้ไหมครับว่าแบงค์20เรืออนันตนาคราชนั้น มีการประมูลนะครับสูงถึง2ล้านกันเลยทีเดียว เป็นยังไงนั้นนะครับ บอกเลยว่านะคลิปนี้พลาดไม่ได้กันเลยทีเดียวครับ สวัสดี FC ของร้านปาหนันที่รักทุกท่านนะครับ ผมปุณพัฒน์ศิระเรวานิชเจ้าของร้านปาหนันนะครับ วันนี้นะครับนะผมจะมาให้ข้อมูลนะครับนะเกี่ยวกับเรื่องของแบงค์20เรืออนันตนาคราชนะครับ ซึ่งแบงค์20เรืออนันตนาคราชนั้นนะครับ หลายคนมักจะสับสนว่าเป็นแบงค์20เรือหงส์ดูให้ดีๆนะครับ อันนี้ไม่ใช่เรือหงส์นะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับเราจะเรียกกันว่าแบงค์แบบที่ 11 ครับซึ่งนะง่ายๆก็คือสยามนั้นนะครับนะประเทศไทยนั่นเองนะครับมีแบงค์มาแล้วถึง 11 แบบ รุ่นแบบที่ 11 นี้ก็เป็นแบบที่นะครับนะทำขึ้นในสมัยรัชกาลที่ 9 นั่นเองครับจะว่าไปแล้วนะครับแบงค์รุ่นนี้นะครับก็มีการประกาศใช้มาตั้งแต่ปีคศ 2514 จนปัจจุบันนั้นนะครับแบงค์รุ่นนี้ก็มีอายุถึง 52 ปีไปแล้วครับ
อย่าลืมกดติดตามช่องปาหนัน Official กันด้วยนะคะ
สำหรับด้านหน้าของแบงค์นั้นนะครับจะมีพระบรมสาธิสลักษณ์ของรัชกาลที่ 9 และมีรูปพญานาคสีเขียว 4 ตัวตรงด้านล่าง ส่วนด้านหลังของแบงค์จะเป็นรูปของเรือพระที่นั่งอนันตนาคราช ซึ่งแบงค์รุ่นนี้นะครับได้มีหลายคนนะครับสอบถามกันเข้ามาเยอะนะครับว่าแบบไหนบ้างที่มีราคาสูง ซึ่งแบงค์ที่มีราคาสูงนะครับและเป็นเลขธรรมดานั้นนะครับนะต้องดูที่หมวดคือนะครับนะหมวด 52Z ออ่างครับและก็มีลายเซ็นของสมหมายนุกุลสภาพสวยๆมีราคาประเมินนะครับใบหนึ่งนะครับหลายพันบาทอาจสูงถึง 8,500 บาทกันเลยทีเดียวครับแต่มีแบงค์รุ่นหนึ่งนะครับที่มีราคาสูงมากเลยทีเดียวครับซึ่งแบงค์รุ่นนี้นะครับได้นำเข้าที่ประมูลครับเมื่อเดือนสิงหาคมปี 2565 ที่ผ่านมาซึ่งนำเข้าประมูลเป็นชุดแบงค์เลขตองและเลขเรียงมีตั้งแต่เลขตอง 1 ถึงเลขตอง 9 และมีแบงค์เลขเรียง 1 2 3 4 5 6 ประมาณนี้นะครับอีก 1 ใบนอกจากนั้นนะครับนะแบงค์นี้ยังมีความพิเศษมากกว่าแบงค์ตองแบบอื่นๆทั่วไปอีกด้วยนั่นคือเป็นแบงค์เลขตองหมวด 40P ซึ่งเป็นลายเซ็นของเสวตและพิสุทธิ์ ซึ่งหมวด 40P นั้นนะครับมีเพียง1หมวดเท่านั้นครับจึงเป็นหมวดที่หายากมาก ซึ่งชุดแบงค์แบบ 11 หมวด 40P เลขตองนี้นะครับเริ่มต้นประมูลในราคา 1,100,000 บาท 1,100,000 บาท และจบการประมูลไปด้วยราคา 1,850,000 บาท ราคานี้ยังไม่รวมภาษี 10% นะครับ ถ้ารวมภาษีด้วยนะครับแบงค์ชุดนี้จะมีราคาสูงถึง 2,035,000 บาทกันเลยทีเดียวครับ เพราะฉะนั้นนะครับแบงค์รุ่นนี้นะครับถ้าเป็นนะแบบธรรมดานะครับหาง่ายๆทั่วไปนั้นราคายังไม่แพงครับเพราะว่าราคาที่ยังเห็นเล่นกันอยู่นั้นนะครับก็อยู่ที่หลักร้อยเท่านั้นเองครับสวยๆไปผ่านการใช้นะครับใบหนึ่งทางร้านเรานะครับก็ขายกันอยู่ราวๆประมาณ350 บาทนะถึง500 บาทเท่านั้นเองครับถ้าไม่มีอะไรพิเศษกับธรรมดาไม่ผ่านการใช้เลยถ้าผ่านการใช้มานั้นครับราคาจะไม่แพงครับนะอยู่ที่ราวๆประมาณ 100-200 เท่านั้นเองครับสำหรับนะครับใครที่มีแบงค์20เรืออนันตนาคราชนะครับอยากขายอยากให้ประเมินราคานะครับคุณสามารถติดต่อหาเราได้ทุกช่องทางนะครับไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook ปาหนัน Line @ปาหนัน888 โทรศัพท์ 054-067-303 ร้านของเราเปิดตั้งแต่ช่วงเวลา 9 โมงเช้าถึง 4 โมงเย็นวันจันทร์ถึงวันเสาร์นะครับฝากไว้ด้วยนะครับช่วงนี้นะครับมีมิจฉาชีพออกมาแอบอ้างเป็นทีมงานร้านปาหนันเป็นนะฮะร้านปลอมก็มีนะครับเจอทั้งไลน์ทั้ง Facebook เลยนะครับถ้าเกิดใครหลงเชื่อนะครับอาจจะโดนหลอกให้ทำใบรับรองใบประกันนะอาจจะโอนเงินฟรีได้นะครับนะฝากด้วยนะครับอย่าตกเป็นเหยื่อมิจฉาชีพออนไลน์นะครับใครที่ชื่นชอบเรื่องราวเกี่ยวกับธนบัตรหายากธนบัตรเก่าธนบัตรในสมัยรัชกาลที่9นะครับนะอย่าลืมนะฝากกดติดตามกด Subscribe ด้วยครับ